คำเตือนวีดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมื้อนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกเจ็ดเนาะมื้อนี้คือเก่าพี่น้องคือเก่าพี่น้อง สำหรับรัฐบาลไทยพี่น้องมางวดนี้รัฐบาลไทยเลยพี่น้องมาฝากตอนพี่น้องที่กันไกลหัวนั่นคือชุดล็อกพี่น้องชุดล็อก ชุดล็อกรัฐบาลไทยเนาะที่ผมเคยลงคลิปให้พี่น้องไปก็ ก็เลย ก็คือว่าปีหกเจ็ดนี่หลุดอยู่สามงวดเนาะชุดล็อกก็ดี เอาก่อนจะเข้าแนวทางเอาเบิ่งสถิติเก่าของชุดบนว่าชุดบนงวดที่แล้วผมหลุดเด้อพี่น้อง หลุดกระจายเลยแต่ว่าสองงวดหลังนี่ถืออยู่ถือสองหก แล้วก็หกศูนย์ ศูนย์หกซึ่งถือเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ก็ ชุดบนอย่างเดียวเดี๋ยวผมสิทยอยลงให้ ชุดนี้ชุดล็อกชุดนี้แหละพี่น้อง ชุดล็อกชุดนี้แหละงวดที่แล้วหลุดพี่น้อง หลุดหลุดหลุด จริงๆอ่ะถ้าผมเอาหมดนี่นะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันสิหลายตัวเพราะให้ชุดล็อกมันจะได้ยี่สิบชุดแต่มันหลายโพดผมบ่เอาผมเอาสิบห้าชุดตัดหาออก เพราะหามันบ่ค่อยมาผมบ่ได้เอาหาออกเพราะฉะนั้นชุดล็อกก็มีหกหาผมตัดหาทิ้ง ชุดล็อกงวดสิบหกกันยากะเข้าที่สองหกพี่น้องที่จริงมันเข้าแทบทุกงวดนั่นแหละ มาเบิ่งชุดล็อกงวดนี้ได้ตัวใดอ้าวมันมันยังบ่ได้เขียนเลยพี่น้อง เลขออก หก หก ห้า ข้างล่างออกห้าเก้าเนาะห้าเก้า ผิด ผิดก็คือผิด มาต่องวดวันที่สิบหก สิบหก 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 หนึ่งศูนย์หก เจ็ด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองสองสอง สามสามสาม สี่สี่สี่ สี่หก แปด แปดแปดแปด แปด เดี๋ยวผมจะเขียนอันตัวใหญ่ด้วยพี่น้องนี่ชุดล็อกสถิติที่ผ่านมาชุดล็อก สถิติที่เดินมากอะตามนี้แหละพี่น้อง แต่มางวดนี้หลุดหลังจากเดินเดินดีมาหลายงวดมางวดนี้หลุดพี่น้อง อ่าก็ตามนี้แหละสถิติเก่า งวดนี้บ่น่าสิหลุดไปไปเขียนตัวง่ายๆกันดีกว่าสิได้ตัวใด ชุดล็อกพี่น้องชุดล็อกมันต้องมาให้เห็นเพราะมันหลุดไปแล้วถ้าหลุดไปแล้วมันน่างวดนี้บ่น่าสิพลาด สิบหก สิบ หก เจ็ด ชุดล็อกมีกี่ตัว ศูนย์ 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 สี่ หก แปด อืม สอง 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 สาม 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 สี่ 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 เนี่ยจะเขียนเร็ว ตามนี้แหละพี่น้องตามที่วงกลมไว้นี่แหละ เนาะ บ่น่าสิพลาดจากชุดนี้สำหรับผมนะแต่ถ้าพี่น้องมักตัวใดก็เลือกเอาชุดล็อกต่อไม้เห็นแท้แน่นอนเพราะว่าปีนี้เพิ่งหลุดไปสามเที่ย เพิ่งหลุดไปสามครั้ง อ่ะคลิปนี้ก็ฝากตอนพี่น้องส่ำนี้เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปต่อไปสิเป็นคลิป ล่างอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับบนเด้อพี่น้องชุดล่างอย่างเดียวชุดล่างอย่างเดียวของอไก่แก้วว่าสิได้ตัวใดไปติดตามกันคลิปต่อไป